จะไปไหน
เปล่าจ้ะพี่ไม่ได้จะไปไหนพี่แค่ออกมากะจะหอมหน้าผากซีนสักครั้งหนึ่งอะ <laughs> ว่างหรือเปล่า ฮะ
ไม่เห็นเหรอยุ่งอยู่ไม่ว่าง
อ๋อสรุปยุ่งหรือไม่ว่าง
ทั้งคู่
ถ้าไหนๆก็ไม่ว่างแล้วงั้นพี่ขอออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ
เอาเซ่ ถ้าพี่ออกไปอ่ะก็ไม่ต้องกลับมาอีก
นี่ซีน นี่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าในครอบครัวเนี่ยใครเป็นหัวหน้าครอบครัวพี่เนี่ยเสียเงินไปขอซีนมาอยู่ที่บ้านพี่เลยนะนี่ลืมไปแล้วหรือพี่ต้องเสียเงินเท่าไหร่เสียเงินทองไปโอ้โหไม่รู้ ครึ่งบาทอะทองอะ
ได้งั้นเอางี้พี่มาทำงานบ้านแทนหนูเดี๋ยวหนูออกไปเที่ยวเล่นแทนพี่เอง
ไม่เอา
โอ๊ยพี่จะไปไหนก็ไปเลยไป หยุด แต่ถ้าพี่ไปอ่ะ ก็ไม่ต้องกลับมาอีก
เอาสิถ้าซีนต้องการอย่างนั้นน่ะพี่จะไปแล้วพี่จะไม่กลับมาอีก
เบ๊ะ
เอา ป๊อบ นี่ มึงเห็นเหตุการณ์หมดแล้วเหรอวะ
มึงก็พูดจ้าเหรอ
กูตีจากมึงเนี่ยแหละ
กูเห็นหมดแล้วเมียมึงข้อโหเลย
เฮ้ย อย่าไปบอกใครนะเว้ยไปเลย
เดี๋ยว ซีบอกว่ามึงห้ามออกจากบ้านไหมเหรอถ้ามึงออกจากบ้านไปเขาไม่ให้มึงเข้าบ้านแล้วด้วย
โอ้โหไอ้ป๊อปบางครั้งถ้าอยากจะเป็นอิสระเนี่ยมันก็ต้องเด็ดขาดกันหน่อยเว้ย มึงอะยังออกจากโลกนี้เยอะ
ก็เอางี้ คืนนี้มึงนอนกูเปล่า
ไม่เอา ไม่เป็นไร
เฮ้ยกูไม่นอนกูแล้วนะเว้ย
ก็ไม่เป็นไรไงกูก็ ไม่อยากนอนกับมึงหรอก
กี่ตีกูก็ดีขึ้นแล้วไม่เชื่อมันโดดูดิ
มึงนี่ก็นะโอ้เดี๋ยวมึงก็นอนจ่านูกูอีกโอ้เหมือนคืนนั้นอ่ะ ไม่ได้จ่าทำไมคิดว่ากูเป็นใคร
กูคิดว่าจมูกมึงคือโนกูก็เลยไปเผลอไปจ่าไง
ไม่ใช่มึงเด็กเยอะไงมึงพานู่นพานี่มาแล้วก็
โธ่มึงว่าใจกูเถอะนะกูไม่ทาอะไรมึงหรอกนะนอนกูนะกูไม่อยากนอนน้อยอยากนอนสองคน
ไม่อยากนอนน้อยอยากนอนสองคน
จะเยอะขึ้นมาหน่อย ถ้ามึงนอนกับกูนี่กูให้ไก่ป่าสายผ้าคู่เวเลยนะเว้ยกูเพื่อยีได้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เอากูไม่อยากนอนเบียดกับใครเว้ยชีวิตกูเนี่ยกูนอนบนห้องแอร์เงียบๆมาโดยตลอดผมแดงอ่ะ กูนอนแบบนั้นมาโดยตลอดบ้านมึงจนไงกูไม่อยากไปนอน
งั้นก็ได้
แอร์มีแอร์ไหม
มี
แอร์อะไร
แอร์โฮเตะมาไอ้สัส
<laughs>
แอร์เย่ๆไง
มันก็ตลก
งั้นอย่างงี้
คลิปนี้มันก็จะยาวหน่อย
มึงอยากนอนเบียดใช่ไหม
ไม่อยากนอนเบียด
ถ้ามึงนอนเตียงกูเดี๋ยวกูไปนอนกับเมียมึงนะ
อย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยเฮ้ย ไม่ได้แม่ไป ไปเถอะ
ไม่ได้อ่ะ ว่าโถเฮ้ยควายใครเขายิงกันแบบนี้วะอ้าวมือแบบนี้มึงไม่ต้องยิงแล้ว
อุ้ย
มึงไม่เคยเห็นเขาอย่างนี้วะไอ้เชี่ยไม่จ้าช้าแล้วมึงเนี่ยกูใช้มือเปล่าจับได้เลยไก่ อันนี้ไก่ป่าคูเวตเลยนะเว้ย
เอามาจากไหนนะ
ฮะ พูดถึงไก่นี่ ไอ้แล้วไก่มือนี่หรือเปล่าที่งูจอยไปกินหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรกูมาจากบ้านตั้งไกลมึงยังเจอเล้าไก่กูอีกเหรออันนี้เราอยู่ในป่า
อ๋อ
เออ
เฮ้ยกูถามมึงหน่อยเดี๋ยวว่าเบ๊หลังจากที่มึงแต่งงานมาเนี่ยมึงเคยรู้สึกเสียใจบ้างเปล่า
ไม่จู่ๆมึงถามเรื่องนี้วะ
ไงอย่างงี้ถามใหม่
มึงคิดไม่ทันใช่ไหม กำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าจะต่อยังไง
ไม่ใช่กูจะถามกูคิดว่าจะถามดีไหมคือกูอยากรู้ว่า มือ
มึงลืมบท
ใช่ คือกูอยากให้มือเนี่ยพูดว่าการมีเมียเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างวะ ถ้ากูรู้ว่ามีข้อดีเดี๋ยวกูจะได้แต่ด้วย
การมีเมียมีข้อดีอะไรบ้าง
เนี่ยมือลือโบยแล้ว
กูกำลังจินตนาการอยู่ว่าการมีเมียมันมีข้อดีอะไรบ้าง เออว่ะเฮ้ยพ่อ เดี๋ยวกูเอาหนังสติ๊กให้มึงก่อนนะมึงไปใช้ก่อนเดี๋ยวกูกลับก่อนนะเว้ยนะกูกลับก่อน
พี่เบนนี่พี่ไปไหนมาเนี่ย พี่ซีเขานั่งร้องไห้เสียใจหนักมากพี่รู้ไหม
อ๋อพอดีพี่ไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้กับไอ้ป๊อปมันมานู่นบนเขานู่นเลยนะเห็นไหม
ไอหมอนั่นเนี่ยนะเมียมันก็ไม่มีแล้วพี่จะไปนั่งสุมหัวกับมันทำไมเนี่ย
เฮ้ย นี่ ไอซ่า แกลองบอกข้อดีสักข้อหนึ่งมาสิของการมีเมียมันดียังไงลองอธิบายมาให้หน่อย นี่เข้าใจไหมเนี่ย
พี่เบนคนเราทุกคนวันหนึ่งมันต้องแก่ คนที่จะอยู่กับเราไปจนแก่เนี่ยก็มีแต่เมียเรานี่แหละพี่ต้องรักษาไว้ให้ดีนะหนูไม่พูดละพี่รีบกลับไปง้อพี่ซีนไป
สาธุ นี่ ไปบวชวัดไหนเนี่ย ฮะ ไปไหนมา ก็ถามเนี่ยทำไมไม่ตอบอ่ะ
ไปตักน้ำ
เออรีบไปนะขอบใจมาก
นี่พี่ยังรู้จักกลับบ้านมาอีกเหรอ
โอ้ทำไมจะไม่รู้จักล่ะก็นี่มันบ้านพี่นี่นา
ได้ ถ้านี่เป็นบ้านพี่อ่ะพี่ก็อยู่ไปเลยหนูไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวสิ จะไปไหนเนี่ย พี่ขอโทษยกโทษให้พี่เถอะนะพี่ผิดแล้วพี่ผิดเองทุกอย่างพี่ยอมรับผิดทุกอย่างทุกข้อกล่าวหาให้โอกาสพี่อีกสักครั้งจะได้ไหม นะพี่ขอโทษให้โอกาสพี่หน่อยนะขอโทษต่อไปพี่จะไม่ทำอีกแล้วนะโอเค นี่ ทำงานบ้านเสร็จหรือยังอะตอนนี้ว่างแล้วใช่ไหม
ว่างอะไรหรอ
แม่แต่มันเป็นไม่รู้แม่
ติดบ้าน่าเกลียดอ่ะวันหลังก็อย่าทำให้เขาโกรธอีกนะ
ครับผมสัญญา เฮ้ย ไปกันเถอะ เข้าบ้านกันเถอะโอ้
ไอ้บ้าเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่น่ากลัวมากเลยนะ
ปีด